สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมนะครับอาจารย์ปุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณผู้ชมวันนี้เรามาที่งานบ้านและสวนแฟร์ สองพันสิบสาม นะครับซึ่งจัดที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ งานนี้จัด ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะครับปีนี้นะครับปี ห้าหก นี้สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้มางานนี้ที่พลาดงานนี้นะครับเห็นหน้าผมปุ๊บ พูดถึงงานนี้ปุ๊บรู้เลยนะครับงานหมดไปแล้วครับปีหน้าค่อยมาใหม่นะฮะ ปีนี้นะครับงานบ้านและสวนแฟร์มันมีธีมคือเรื่องของสิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับผมมางานนี้ผมเป็นสามัญรุ่นใหญ่ฮะ ไม่ธรรมดาจริงฮะนะครับอุ้ย
นี่อาจารย์ปุณปะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยอาจารย์ปุณหนูติดตามผลงานอาจารย์มานานมากแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอครับโอ้ดีใจจังเลย
อาจารย์ถ่ายรูปกันนะคะ
ครับครับได้ได้ได้ยังไงฮะ ฮะ
เปิดกล้องนะคะ
ครับผม
แล้ว อาจารย์ถ่ายให้หนูหน่อยค่ะ
ฮะอ๋ออ๋อถ่าย
ค่ะ
คุณผู้ชมดูดูดู แฟนแฟนรายการฮะ โอ้โห
โอ้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจออาจารย์วันนี้
ครับแหมแหม ดีใจครับดีใจขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ให้ผมมาถ่ายรูปให้ ไม่ไม่ถ่ายกับผมหน่อยเหรอครับ ยังไงครับคุณผู้ชมโอ้โห แฟนรายการครับแฟนรายการจริงเปล่าไม่รู้ สงสัยผมมายืนบังวิวเขานะฮะ วันนี้นะครับในงานบ้านและสวนแฟร์เนี่ยนะครับ
อ้าวอาจารย์อาจารย์ครับ
อ่ะฮะครับ
โอ้โห ผมดูรายการอาจารย์ผมปลื้มอาจารย์มากเลยครับที่
ปลื้มผมนะครับ
ครับที่ประโยคที่อาจารย์บอกใส่อะไรลงไปก็แบบอร่อยอ่ะ
ครับ วุ้นน้ำมันจันยิ่งศักดิ์ครับ
เอ้า
ใส่ทำไมครับ
เอ้าไม่ใช่อาจารย์
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอฮะ
คือคือไอ้ที่อย่างนี้ครับใส่ลงไปอะไรก็อร่อยคุณผู้ชมใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะอร่อยอย่างยิ่ง
เออ ไม่ใช่ฮะ
นั่นจันยิ่งศักดิ์ครับไม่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 ใช่ผมครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ เอ่อ ผมว่านะคุณผู้ชมงานนี้คงมีแต่คนเพี้ยนเพี้ยนไม่เต็มนะครับมามากันเยอะมากเลยนะฮะ คือ อ่ะเราเข้าเรื่องของเรานะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปดูไปชมงานกันนะครับว่าในงานจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบงานออกแบบงานดีไซน์ ในงานนี้มีเพียบนะครับเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับยังไงก็แล้วแต่ติดตามเราต่อไปนะครับหวังว่าไม่มีใครมาทักผมอีกแล้วนะครับผมไปเลยนะครับเซเลบอย่างผมต้องไปก่อนนะครับอร่อยอย่างยิ่งอ่ะทุกเอง โอ้ ครับคุณผู้ชมโซนนี้นะครับเป็นโซนบ้านตัวอย่างนะครับในแนวคิดสิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดานะครับดูแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับจากที่เราเห็นนะครับบ้านหลังนี้นะครับดูแล้วมันเป็นแนวคิดระหว่างเอาเรือนแถวมาผสมกับเรือนริมน้ำนะครับ วัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นต่างๆนะครับแต่นำมาจัดเรียงด้วยกระบวนการดีไซน์นะครับกระบวนการออกแบบนะครับคุณผู้ชมดูดีๆว่าจะพบว่ามันเป็นอิฐบล็อกเป็นไม้เป็นอะไรธรรมดาของของที่เราพบเจอกันปกติทั่วไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ชนะเลิศนะครับชนะเลิศการประกวด การออกแบบสิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้นะครับ ภายนอกอาจจะดูทึบไปนิดนึงนะครับแต่ผมรับรองว่าข้างในเนี่ยโปร่งโล่งสบายแน่นอนครับคนออกแบบการันตีเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ครับประตูครับประตูของบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดานะครับเป็นประตูเหล็กนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถสั่งช่างเหล็กแถวบ้านนะครับ ทำได้เลยนะครับในการทำประตูเหล็กนี้นะครับโอ้โหครับสั่งช่างเหล็กได้เลยครับ แล้วพื้นนะครับพื้นของบ้านนี้นะครับใช้อิฐนะครับเป็นอิฐมอญนะครับคือมอญมอญเป็นคนมาทำไว้นะครับ <laughs> อ่ะก็นะครับจะพบว่าข้างในนะครับโปร่งโล่งสบายมากกว่าเท่ามากกว่าที่เราคิดนะครับเฮ้ยโอ้โหเจอตรงนี้นะครับ เป็นบันไดเวียนครับนะครับประหยัดเนื้อที่นะครับแต่ว่าอ้วนๆอย่างผมอาจจะขึ้นลำบากนะครับแต่เดี๋ยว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 มาลองดูกันขึ้นได้เปล่า เวียนซ้ายนะครับแม่แปลกๆ <laughs> เอาการนะคุณผู้ชม อยู่ข้างบนนี่ดูดีนะครับดูดีมองลงไปนี่สวยมากเลยนะครับสเปซสวยนะครับทำให้บ้านนี่ดูโปร่ง โล่งมีมุมมองที่แปลกๆด้วยนะครับวัสดุก็แปลกนะครับ เป็นสามัญที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ครับอันนี้เป็นส่วนนอนของบ้านนะครับก็ขึ้นมาจากบันไดเวียนเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะพบส่วนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับเมื่อกี้เราถ่ายหน้าบ้านมาเนี่ยอันนี้คือส่วนที่ยื่นออกไปเป็นเหมือนเป็นเหมือนตาของบ้านนะเป็นเหมือนหัวอะไรที่ยื่นออกมาจากจากบ้านนะครับเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ตันหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ผมสามารถนอนได้อย่างสบายนะคุณผู้ชม มันเหมือนถ้ำเลยคุณผู้ชมนอนนอนเหมือนอยู่ในถ้ำเลย นะครับมันมองวิวได้ด้วยโอ้โห สนุกมากมีความสุขมากครับจริงๆคนเราไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้นะครับผมว่ามีที่ที่รับแขกมีที่นอน มีมีห้องน้ำ ชีวิตอยู่ได้นะครับคุณผู้ชมในนี้ไม่ไม่ลำบากเลยนะครับดูไม่เล็กอย่างที่เราเห็นจากข้างนอกนะครับข้างในนี้กว้างโอ่โถงมาก ไปเดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นกันบ้างว่าบ้านนี้มีอะไรน่าสนใจอีกจริงๆแล้วค่อนข้างที่แบบผมชอบนะครับเพราะว่าใช้วัสดุพื้นบ้าน พื้นถิ่นเอามาปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างดีมาก เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่เราจะเอาไปใช้ทำบ้านของเราเองนะครับ โอเค ต้องดีสิวะ เพราะว่ามันชนะเลิศอ่ะเนาะโอ้สุดๆครับคุณผู้ชม เราเข้าไปดูข้างในมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ พบว่าสเปซมันโปร่งโล่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุที่สามัญแต่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ จากมุมนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าวัสดุท้องถิ่นบางอย่างนะ แค่เราใช้ใช้แนวคิดในการออกแบบมันนะครับ เอามาจัดเรียงเนี่ย มันจะทำให้วัสดุสิ่งที่มันมันดูธรรมดาสามัญเนี่ย พอเรียงมันออกแบบมันมันจะดูไม่ธรรมดานะครับสำหรับที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังผมนะครับ เขาเคลมว่ารับน้ำหนักได้หนึ่งตันนะครับ เพราะฉะนั้นเมียคุณตันไม่ต้องขึ้นเลยนะครับ คุณตันขึ้นได้คนเดียวนะครับ ได้หนึ่งตันเท่านั้นนะครับ อันนี้คุณตันต้องซื้อไปตั้งไว้ที่บ้านสักหลังแล้วล่ะครับนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปไปดูที่อื่นต่อกันเลยครับ ผมว่ามีที่น่าสนใจได้อีกเยอะนะครับ ในงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันสิบสาม ครับผม ไปครับครับคุณผู้ชมในไหนๆก็ไหนๆนะครับ วันนี้นะครับเราพาเดินดูงานมาได้ระยะหนึ่งนะครับ มาเจอคนต้นเรื่องครับ
ต้นเรื่องนะ
<laughs> มาเจอคุณเจนะครับ
ต้นเหตุ
คุณเจรมัยพิทักษ์วงศ์นะครับบรรณาธิการอำนวยการกลุ่มนิตยสารบ้านและสวน
ใช่ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวก็เลยจะไม่สัมภาษณ์ก็กระไรอยู่นะครับ
นิดนึง
ก็เลยเลยเชิญเชิญคุณเจมาให้คุณผู้ชมเห็นหน้าค่าตานะครับว่ามีคุณเจคิดยังไงเป็นคนต้นเรื่องที่ทำให้งานนี้มันเกิดอย่างเป็นมันเป็นยังไงบ้างครับ มีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ก็ เราจัดงานไปสวนแฟร์ก็สิบสี่ปีแล้ว
ครับ
ทุกๆปีก็จะต้องทำให้มันแตกต่างจากปีก่อนใช่ไหมแปลว่าผมก็ต้องให้โจทย์กับกับทีมว่าเราปีนี้เราจะใช้ธีมอะไรดี
อืม อืมฮะ
นี้มันทำมาสิบสี่ปีมันเหนื่อยแล้วมันเบื่อแล้วอะ
ครับ
ก็เลยไปปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าให้ลองกลับสู่สามัญอ่าผู้ใหญ่ก็คือบอกคนก่อนผม
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ <laughs>
อ่าก็บอกกลับสู่สามัญดีกว่าผมเลยเออจริงๆนะ
อืม
เรานำเสนอวัสดุใหม่ๆเทรนด์ใหม่ๆอ่าไลฟ์สไตล์ใหม่ๆตลอดเวลาเราน่าจะหาอะไรนิทรรศการอะไรสักอย่างที่มาเตือนให้คนคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอ้ของบ้านๆของที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยมันก็ทำให้เจ๋งได้นะถ้าเราใช้มันเป็นื
อ ม
นะฮะก็เลยเกิดมาเป็นธีมสิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดา
สิ่งสามัญที่ไม่ธรรมดาซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะว่าที่ผมพาดูที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ อืม
มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับมันเป็นของพื้นบ้านเป็นของบ้านๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน
ครับ ของคุ้นเคยมองข้ามเลยล่ะ
คุ้นเคย ใช่แล้วก็ถูกเอามามามาออกแบบ
ครับ
มันหน่อย
ครับ
แล้ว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 ตอนที่เริ่มคิดเริ่มทำแบบนะครับอ่าทางคุณใจมีแนวคิดยังไงบ้างครับใน
อ๋อง่ายมากเลยผมบอกลูกน้องเราพวกเรากระจายกันไปเลย
ครับ
ไปตามถนนหนทางต่างๆ
อ่าฮะ
ไปตามร้านวัสดุก่อสร้างบ้านๆตามบ้านนอกเลย
อ่า
ก็คือถ้าเขามีอะไรขายเราจะเอาแน่นอนเป็นโจทย์แต่บ้านเนี่ยจะต้องออกมาแบบแปลกตาที่สุด
อ่า แปลกตาที่สุด
แบบดูไกลๆแต่แบบเฮ้ยมันเวอร์มากแต่พอเข้าไปใกล้โอ้วัสดุมันบ้านมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีเซอร์ไพรส์แบบนั้นนะ
อ๋อ มันมีเรื่องราคาที่ถูกด้วยไหมฮะถ้ามันอยู่ในท้องถิ่นแล้วก็ใช่ไหม
ถูกต้องจริงๆแล้วอ่ะถ้าคนไทยคิดแบบนี้กันเยอะขึ้นนะมันมันจะมันมันจะไม่สูญเสียการขนส่ง
อ่า
เยอะมาก
ก็คือก็คือเราก็ หยิบจับวัตถุที่อยู่ในในท้องถิ่นเรา
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเอามาใช้
ใช่
มันก็ไม่ต้องแพงใช่ไหมฮะ
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ต้องทุกอย่างก็ต้องแบบสามัญอย่างเดียวนะ
อ่าอ่า
ภายในโครงสร้างของบ้านตัวอย่างที่เราทำเนี่ยโครงสร้างมันคือเหล็ก
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเหล็กทำไมเราเลือกทำเหล็กไม่ใช่ปูนแน่นอนเราสร้างสี่วัน
อ๋อ
ปูนไม่ได้แน่ๆ
ไม่ได้แน่
ทำไมไม่ใช่ไม้เพราะรู้สึกว่าเรามัน ใช้ไม้เนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะ
ๆอืม
แต่เหล็กเนี่ยเราสามารถประกอบทุกอย่างเสร็จได้ที่โรงงานข้างนอกแล้วยกมาประกอบภายในเวลา สามสี่ วันเราเสร็จเลยบ้านหลังนี้
อ่า
แล้วโครงสร้างเหล็กใช้ซ้ำในปีต่อๆไปได้
อ๋อ
จริงๆแล้วในความใหม่ของเหล็กก็มีความ
ครับ
sustainable
อืม
เท่าๆกับการเลือกใช้ของที่มีอยู่ใกล้ๆมือ
อ่า
เหมือนกันไม่ต้องใช้ของใกล้มืออย่างเดียวแล้วยอมโอ้โหกลับไปอยู่ยุคหินกันดีกว่าไม่ใช่
อ๋อ ฮะฮะ <laughs>
ใหม่กับเก่าผสมกันน่าจะช่วยโลกช่วยชาติได้
ครับอันนี้อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีนะคุณผู้ชมก็คือว่าจริงๆแล้วเราหยิบจับวัตถุในท้องถิ่น
ครับ
แต่ไม่ได้ใช้อย่างนั้นเพียวๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ให้ดูความเหมาะสมให้ดูหน้าที่การใช้สอยของเราให้ดีเลือกเลือกใช้ที่มันที่มันเหมาะเหมาะเหมาะกับตัวเราเอ๊ะนี่ดีไซน์กันเองหรือยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ อันนี้ดีไซน์กันเองก็คือจริงๆแล้ว
น่ารักกันมากนะครับ
กองบกของหนังสือทั้งสามเล่มบ้านและสวน Room และ My Home จริงๆแล้วพวกเราก็เป็นสถาปนิกหรือมัณฑนากรนักสวนโดยโดยโดย
ครับ
training อยู่แล้วแต่เราเปลี่ยนอาชีพมาทำหนังสือนะ
ครับ
อย่างตรงนี้ก็เขานั่งดูตรงนี้เขาฟังเพลงกินกาแฟอ่านหนังสือเพลินๆแต่จริงๆแล้วเขาได้ไอเดียด้วย
ฮะ
เขาอาจจะยังไม่ทำวันนี้แต่ว่าเขาเฮ้ยติดใจมันแล้วสักวันหนึ่งเขาอาจจะยอมทำตาม
อ๋อเออ โอ้ฟังฟังที่คุณเจพูดเนี่ยผมก็เลยเพิ่งมานั่งสังเกตนะครับว่าที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเออมันเป็นโต๊ะกาแฟเหมือนโต๊ะกาแฟบ้านๆจริงๆตอนแรกผมไม่ได้ไม่ได้สังเกตว่าเนี่ยร่มร่มอะไรเนี่ยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ อืม อ่าล่มถนนเลย
ก็เป็นร่มแบบที่เราเห็นเห็นเลยอะ
นะก็
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้อ่านี่นี่
นี่นี่เก้าอี้ทั่วๆไปเลยตามร้านก๋วยเตี๋ยว
เก้าอี้เนี่ยสีไทยซุปเปอร์แวร์เลยเนี่ย
อ่าธรรมดา
ธรรมดามาก
อ่าขอบคุณมากที่เอ่ยชื่อเป็นสปอนเซอร์เรานะฮะเขาให้เรามาฟรี
<laughs> ฮะ โอเค
ส่วนไม้อัดนี่ก็ร้านนานะฮะร้านนาไม้อัดก็ให้เข้าไปเลยก็เอามาบวกกัน
ร้านนาร้านนา ที่ไปชี้เมื่อกี้เนี่ยฮะร้านนา
อ่ากลายเป็นเก้าอี้ที่สามัญไม่ธรรมดา
โอ้ไม่ธรรมดานะครับเพราะเพราะฉะนั้น
อ่า หกสิบบาท
ผมว่านะสำหรับ พี่น้องนะที่ที่มีมีร้านริมทางข้างถนนอย่าคิดว่าทำอะไร ที่มันดูเก๋ๆเท่ๆไม่ได้นะเนี่ยเอาไอเดียไปใช้ไม่ไม่ไม่หวงใช่ไหมไอเดียเอาไปใช้เลยพี่น้องนี่นี่ไม้อัดร้านนาเก้าอี้สีไทยซุปเปอร์แวร์นั่นไง
อืม ไม่หวงเลยเอาไปใช้เลยครับ ขอบใจมาก จะไปเดินยังเนี่ย
นับว่าเป็นไอเดียที่แบบว่าดีมากนะผมว่าบ้านและสวนแฟร์นี่เป็นเป็นงานที่กระตุ้นกระตุ้นต่อมติ้งให้คนคิดได้ตลอดเวลา
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ก็ต้องต้องต้องชื่นชมนะครับว่าเรามีงานอย่างเงี้ยเสียดายนะกว่ากว่าเทปเราจะออกนี่ คุณผู้ชมคงมาไม่ทัน
ไม่เป็นไร
ปีหน้า
ปีหน้าพฤศจิกาหน้า
ปีหน้ามีอีกใช่
เอ้ยจริงๆแล้วผมมีงานบ้านและสวน mid year นะ
อ้าวมี mid-year นะฮะ
อ่าประมาณเดือนมิถุนายน
มิถุนายนเตรียมตัวเลย
อ่าแต่ย้ายไปจากที่ไบเทค
ที่ไบเทคบางนานะครับเดือนมิถุนายนนะครับ
อ่า
mid-year ของบ้านและสวน
ครับผม
ผมเชื่อว่าไอเดียดีๆมันจะมีมาให้คุณผู้ชมได้ตลอดเวลาครับสำหรับงานบ้านและสวนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเจมากเลยนะครับที่สละเวลามา
ยินดีครับ
แนะนำสิ่งดีๆให้พวกเราครับแล้วถ้าคุณผู้ชมทำได้อย่างนี้แล้วเราก็
กู้ชาติแน่นอนครับ
กู้ชาติแน่นอนครับ โอ้คุณผู้ชมครับ มันเดินไม่มีหมดจริงๆครับ แล้วไอเดียเต็มไปหมดแล้วครับ พื้นที่แห่งไอเดีย ถ้ายังไงแล้วเนี่ยเรื่องของการออกแบบเดี๋ยวผมคงต้องโยนให้อาจารย์ตองกับน้องฝ้ายนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ก็จะมีอยู่อีกโซนหนึ่งอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ สัปดาห์นี้นะครับในโซนของบ้านและสวน ผมก็คงจะต้องอำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับ Mid-Year ที่ไบเทคบางนานะครับ มันมีบ้านและสวน Mid-Year อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันครับคุณผู้ชม